เพราะโยมรู้จักเหตุปัจจัยที่จะทำให้เกิดเป็นมนุษย์ คือกุศลกรรมบถ10ไม่ฆ่าสัตว์ ความสะอาดทางกาย3อย่าง ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม สะอาดทางวาจา4อย่าง ไม่พูดโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียด สะอาดทางใจมี3อย่าง ไม่มีความโลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่น ไม่พยาบาท โกรธใครแล้วอย่าโกรธนานรีบละรีบวาง พยาบาทผูกโกรธไว้ในใจอกุศลอันตรายเกิดแก่ตัวเองไม่ได้เกิดแก่ใคร และไม่มีมิจฉาทิฏฐิ มิจฉาทิฏฐิคืออะไร ไม่เชื่อว่ากรรมดีกรรมชั่วมีไม่เชื่อว่าโลกนี้โลกหน้ามีนะโอ้ยโกหกทั้งหมดเนี่ยของปลอม พุทธเจ้าพูดเล่นนะ ไม่ใช่ละ พุทธเจ้าจะมาพูดเพ้อเจ้อจะมาหลอกเราทำอะไร เป็นลูกกษัตริย์อยู่ดีๆได้ครองราชย์สบายๆมาออกป่าเข้าสู่อาชีพขอทานทำอะไร แล้วอาศัยอยู่ตลอดชีวิตเสพเสนาสนะป่า นะตลอดชีวิต และดูว่าผู้เจ้าเนี่ยพูดอะไรออกมาเนี่ยคนจะทรงจำหมด แล้วโยมดูสิ่งที่เขาทรงจำคำผู้เจ้ามาไม่เคยเห็นเลยว่าผู้เจ้าพูดเล่นพูดหยอกล้อภาษาเลยบุตรพูดหยอกล้อโมคคัลลานะ เราเองเราจะสามารถควบคุมพฤติกรรมเรา ให้เนียบเรียบร้อยขนาดนี้จนกระทั่งตายได้ไหม ไม่ง่ายนะ คนคนหนึ่งควบคุมพฤติกรรมการพูดไม่มีพูดโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียด ได้ตลอดเวลาไม่ใช่ง่ายๆเนี่ยอาตมาจะเปรียบเทียบให้โยมเห็นง่ายๆเพราะบางทีมุมนี้โยมไม่ค่อยใคร่ครวญไม่ค่อยได้คิด คนคนหนึ่งไม่เคยโกหกมาทั้งชีวิตตั้งแต่ราตรีตรัสรู้ถึงปรินิพพาน 45 ปี ควบคุมพฤติกรรมได้ขนาดนี้คำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียดไม่มี เพ้อเจ้อเช่นอะไรบ้างขนาดที่ว่า ผู้เจ้าจาม ภิกขุทั้งหลายก็ ขอให้พระผู้มีพระภาคเจ้ามีพระชนมายุยืนนาน เหมือนพวกฝรั่งใครจามก็นะขอให้อายุยืนนะกลัวเป็นลางไม่ดี พระเจ้าบอกว่าไง บอกกับภิกขุทั้งหลายว่า เราจะเป็นจะตายเพราะการอวยพรของเธอเหรอ โดนไหม ต่อไปภิกขุรูปใดเนี่ยพูดอย่างนี้ปรับอาบัติทุกกฎ เห็นนะปรับความผิด สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมไม่ได้เป็นไปตามคำอวยพรของใคร หรือเป็นไปตามการแช่งชักหักกระดูกคำของใคร นะเธอจงเลวเธอจงตายเธอจงอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่ได้เป็นไปตามคำของคนคนนั้นสัตว์จะเป็นไปตามกรรมของตนเอง กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมสุจริตหรือทุจริต นี่คือสัจจะความจริงที่พุทธเจ้าประกาศเอาไว้ ดังนั้นตัวเนี้ยโยมเชื่อไหม